เจอแล้วครับ โควิด-19 ของจริง ม้านะจ๊ะ ม้า ม้าชื่อโควิดจ้า เก่งมาก เข้าคอกเก่งมากลูก ออกมาก่อน ออกมา ออกมาดิ ออกมาก่อนแล้ว ออกมาจากคอกก่อน อย่าเพิ่งเข้า เออ ออกมา มานี้ โควิด ไป วิ่งมา ดีมาก ดีมาก นี่ สุดยอด ทางนี้ โชว์อีกแล้ว โชว์อีกแล้ว โชว์คอกแล้ว ทางนี้เข้ามา กลับมา หยุด ดีมาก เข้าคอกโชว์ ดีมาก เก่งมากลูกเอ้ย ไป วิ่งไป ถอยหลังไม่ได้แล้ว ต้องเดินหน้าอย่างเดียวไป แล้วถอยอีก ถอยโชว์อีก ถอยโชว์อีก อ่ะ ถอยมา ถอยมา ถอยมางั้นนะ อ่ะ โอเค <laughs> ชนอะไรอะ <laughs> ออกทางนู้นได้ไหม อันนั้นมันเหล็ก โควิด ไป ไป ไปทางนู้น ไป ไป วิ่งไป วิ่ง ไป ไป วิ่ง ไม่วิ่งเข้าคอกนะ อ่ะ วิ่งเข้าคอกนะ ขี้ จะมาหาพ่อเหรอ มา ไป ดีมาก ยอด เก่งไหม นะ ไป ครับ วิ่ง วิ่ง ไม่วิ่งใช่ไหม เหนื่อยเลย สมหน้า